สี่ จุดค่ายแมทได้ป่ะเนี่ย สี่ก็คือ เอ่อวิ่งหา นะครับ พื้นที่หรือว่าอาณาจักรใหม่ ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก นะครับ อาณาจักรใหม่ที่เราจะสร้างเนื้อสร้างตัวก่อร่างสร้างตัวอยู่ที่ เมืองขอนแก่น เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเราจะปักหมุดกันอยู่ที่เมืองขอนแก่น เฮาสิอยู่เมืองขอนแก่นเฮาสิเป็นคนขอนแก่นแล้ว เต็มตัวเต็มใบ นะครับบอสก็เลยนะครับดูจากสวีเดนขอบคุณครับ บอสก็เลยว่า พ่อหนุ่มเจ้าอยู่นี่ นะครับ ฟังเที่ยงน่ะก็คือไปส่งคนขึ้นเครื่อง นะ ก็เลยว่าเจ้าไปหาสถานที่ พิกัด ตามที่ผมปักหมุดไว้ให้ว่าพี่ไปดูซิว่า มันสวยมันสมกับที่เฮาสิไปอยู่บอ โลเคชั่นดีไหมพื้นที่ดีหรือไม่ น้ำท่วมหรือบอเข้าออกง่ายบอสะดวกบอพี่อ้ออ่ะนะครับก็เลยไปดูอยู่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดถ้าน่าจะสี่ห้าที่นะครับ ราคาก็ตามสเต็ปว่าอยู่ใกล้เมืองไหม อยู่ลึกไหม นะครับเข้าออกง่ายบอเนื้อที่จากไรเนาะ <coughs> แน่ๆนะครับ ไปดูมาหมดแล้วล่ะ ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมาก เอฟ ซี ลำปางสวัสดีครับ เนื้อที่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับเนื้อที่ก็คือเอาง่ายๆว่าไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ นะแต่ละพื้นที่คือเนื้อที่ไม่ต่างกันเลยราคานะ ราคาใกล้เคียงมากขึ้นอยู่กับว่าบริเวณนั้นอยู่ตำบลไหน อืออยู่ใกล้ ถนนใหญ่ซ้ำไหน ก็เลยว่าอืมราคาก็เอาเรื่องอยู่เนาะอะไรที่นี่ ก็เลยคุยกันเลยตรงๆนะครับเรื่องนี้ผมคุยกับบอสสองคนนะ <coughs> เพราะว่า ไม่ใช่แบบไม่ไม่เกี่ยวคนนึงนะไม่เกี่ยวแต่ว่าหมายถึงว่าเวลาด่วนๆเนี้ยงานอย่างเงี้ยก็คือบอสแกจะให้ผมไปชนเอาเอง เจ้าไปคุยเจ้าไปต่อเจ้าไปหยังมานู่นนี่นั่นเอียงกันดีนะก็บอกกันไป เออสุดท้ายนะครับตัวสี่สิบหกล้านนี่อยู่ที่ ถ้ายกแปลงมันอยู่ที่เจ็ดไร่เนาะ สี่สิบหกล้าน บัดที่นี่ <coughs> ไปอีกมองหนึ่งไร่ละล้านห้า มีอยู่สิบสิบห้าไร่มั้งไร่ละล้านห้า แต่ว่า พื้นที่ตรงนั้นน้ำท่วมบ่อย แล้วมันก็อยู่เลิก แล้ว เฮาก็ต้องไปถมที ต้องไปถมที่เพื่อให้มันสูงกว่าระดับถนนไม่งั้นมันก็จะท่วมอีกนะครับ ราคาถืออยู่ แต่ว่ามันอยู่เลิกแล้วกะซ้ำบ่น้ำน่ะ <coughs> น้ำมันท่วม บัดที่นี่เลยไปหม่องสุดท้าย พูดตรงๆเนาะอ่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นของอ้ายไส้นี่นะครับ เป็นของพี่ชายนะครับคือถ้าถ้าเอ่ยไปทุกคนก็คงรู้แต่ว่าผมขอบ่เอ่ยขอสงวนสิทธิ์ไว้ ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับขอสงวนสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้ เซ็นนู่นนี่นั่นทุกอย่างแล้ว นะครับค่อยจะ เอ่ยนาม อืม นะ นะครับ ก็เลยไปเจอเจอ ผมสิบอกทำเลให้ฟัง อันดับแรก ไม่ได้ติดถนนใหญ่ก็จริงแต่ว่าลงจากถนนใหญ่ลงไป นะครับ จากถนนใหญ่ลงไปนะครับขี่ลงไปพอถึงห้าร้อยเมตร จากถนนใหญ่ลงไปไม่ถึงห้าร้อยเมตร นะครับ ลงไปปุ๊บนะครับขี่ลงไปปุ๊บว่าสิพ่อคาเฟ่ทั้งซ้ายทั้งขวาร้านก๋วยเตี๋ยวมีคาเฟ่ นะครับเยอะแยะนะขี่ลงไปปุ๊บ ไปที่นี่พอหอดหมองสีเหลียวมันจะมีสะพานให้ข้าม สะพานคลองชลประทานนะ ข้างหน้าเป็นคลองน้ำ นะครับข้างหน้าเป็นคลองน้ำ สวยงาม พื้นที่ร่มรื่น นะครับพื้นที่ตรงนี้สามารถ ถ้าจะปลูกสิ่งปลูกสร้างใดๆก็ตามหรืออะไรก็ตามเนี่ย นะครับ ก็สามารถทำได้เลย หนึ่งดินยูโตแล้วสองถมสูงแล้ว สามมีรั้วรอบมีมีรั้วรอบมีรั้วรอบโอ๊ยโอ๊ย มีรั้วรอบเรียบร้อย ข้างหน้านี่โง่เฮงดีตรงไหนตี มีคลองชลประทานน้ำไหลหมุนเวียนผ่าน ขี่ข้ามสะพานไป นะครับ ด้านหลัง เป็นทุ่งนาเป็นสวนกล้วย ด้านข้างเป็นทุ่งนาเป็นทุ่งนาซ้ายและขวาสวยงามธรรมชาติร่มรื่น ที่สำคัญ เงียบสงบ มีบ้านคนประปรายคนบ้านคนไม่เยอะ นะครับ บ้านคนบ่หลาย แต่ก็มีคาเฟ่สวยๆแถวนั้นนะมีเยอะ นะ ผมก็เลยไปเบิง ที่แรกผมเว้าเนี่ยบอสเราบ่เห็นภาพ วันนี้ก็เลยลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งว่า บอสบิ๊กก็เลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยบอกว่าพี่หนุ่มเอาอย่างนี้ ผมบ่มีเวลาไปเบิ่งดอก แต่ว่าพี่หนุ่มถ่ายคลิปให้ผมได้บ่ ได้ครับบอส วันนี้งั้นพี่ไปอีกรอบหนึ่ง เมื่อนี้ผมก็เลยไปเก็บเป็นคลิปมาครับ ทางเข้าอยู่จุดไหนจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้กี่เมตรกี่ร้อยเมตร ทางเข้าเป็นแบบไหนเข้าไปข้างในแล้วมีอะไร ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเป็นยังไงบ้านน้ำท่วมหรือไม่ คือเอาจริงๆเรื่องนี้นะครับ <coughs> เราคุยกันมาเป็นเดือนๆแล้วล่ะไอ้เรื่องหาที่ตรงเนี้ยหรือว่าที่ตรงอื่นก็ตาม ก็เลยว่าผมกับอุยอ้ายเลยไปฝังตัวถาม คนแถวนั้นว่าหนึ่งโทษนะครับพี่ ไปทำทากินกาแฟกาแฟกินข้าวกินหยังกระซัง พี่ครับหม่องนี่มันมีน้ำท่วมบ่ คำตอบที่ได้จากชาวบ้านแถวนั้นชัดเจนเลยว่า ไม่มีน้ำท่วม อืม ไม่มีน้ำท่วม นะครับ บ่มีน้ำท่วมจักเทือลูกแถวนี้ สอง สิ่งที่ต้องถามก็คือ รั้วรอบขอบชิด ซ้ายขวาหน้าหลังก็ตาม กับที่ผืนที่หมู่ผมอยากได้นี่ มีใครมีข้อพิพาทกันไหม มีไผทะเลาะกันบ่ เพิ่นถือกันบ่ เพิ่นมักขี้หน้าหรือบ่มักขี้หน้ากันบ่ อืม เพิ่นก็เลยบอกว่าไม่มี มีแต่ happy ending กันทั้งหมดถูกถือกันเบิดแล้วก็บ่มีปัญหากันจักเทื่อ เพิ่นว่าแบบนี้ นะครับ สาม ตรงนี้ พื้นที่ข้างหน้านี้ คลองชลประทานแห่งนี้ ภายในอนาคตข้างหน้า จะไม่ถูกปิดกั้นโดยใดทั้งทั้งนั้นใช่ไหมคุณแม่เพอเพิ่นอยู่หันอยู่แล้ว คนแถวนั้นเพิ่นก็ว่าบ่มีปัญหาดอกลูกอยู่มานี่จนเฒ่าแล้ว ก็เลยเป็นทีไปที่มาว่าชัดเจนตรงนี้คือชอบ แล้วก็ work ด้วย ข้างหน้าเป็นคลองชลประทานไง ด้านข้างเป็นคลองไส้ไก่เล็กๆบ้านเขาก็เอิ่นคลองไส้ไก่แล้วคลองหน่อยๆนะครับคลองประมาณเมตรเมตรยี่สิบ มันก็จะไหลลงไป ส่วนด้านหลังเนี่ยสามารถทำเป็นคาเฟ่ลอยได้ ลอยหมายถึงว่าปักเสาหรือยางน้ำสะพานได้ เพราะมันมันเป็นตรงที่ไม่ได้ถมก็คือประมาณเศษของมันก็คือประมาณสามสามงานกว่า นะครับ ประมาณสามงานกว่า นะ เพราะว่าอย่างตีเอ่อ ตรงนั้นเพิ่นจงไว้เพื่อเพิ่นสิเฮ็ดเป็นจุดนั่งชมวิวตรงนั้น หลังจากนั้นนะครับคือถ้าเราไปนั่งตรงสุดท้ายเลยนะเราสามารถมองไปด้านหลังนี่มันจะทะลุไปเห็นถนนใหญ่ละ มันสิห่างจากถนนใหญ่อยู่ประมาณห้าร้อยเมตรถ้าแนมจากหลังคาบไอหลังเดินที่เฮาอยู่เนี่ยไปไปถนนใหญ่มันสิห่างจากประมาณห้าร้อยเมตร แต่ว่าถ้าขี่ลงมามันเฉียงมากเนาะอันนั้นมันหอดไก่หอดไวอยู่ แล้วสนามตรงนี้นะครับก็คือดินมันแน่นอยู่แล้ว สนามตรงนี้มีห้องน้ำเรียบร้อยมีออฟฟิศให้เรียบร้อยห้องน้ำงามงามพี่น้องสิบอกให้ฟังด่วน เออห้องน้ำนี่คือสวยมากอืม ห้องน้ำงามอีหลี ข่อยบอกเลยว่าห้องน้ำคือสวยสดงดงามมาก อืม ยอมรับว่ามันงามอีหลีข้างหน้านะ เนาะ ก็ไม่รู้สิแต่ว่าในความที่แบบเราเห็นแล้วแบบอืม <coughs> และอีกอย่างนะครับพี่น้องมันก็ รู้สึกว่าจะใกล้ นะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัด อืมไม่ได้ไกลวัดมากนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะให้เบิง วันนี้ไปดูนะครับ อืมเดี๋ยวผมจะให้เบิงเด้อ ขออนุญาตนะครับ นี่ อันนี้ผมไปดูกับแม่คิงมา เนี่ย วันล่าสุดนี้เราไปดูกับแม่คิงมา นี่เห็นบ่อันนี้ด้านหลังสุดนะครับนี่ ด้านหลังสุดทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นระเบียงที่เขาทำไว้รอแล้วแล้วแล้วนี่ ด้านหลังนี่ก็คือ ตรงนี้เป็นสามารถเฮ็ดเป็นคาเฟ่ได้เห็นบ่มีรถแล่นอยู่นั่น นะครับมันเป็นถนนใหญ่ที่เราสามารถเห็น นะครับเห็นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอืม นี่นะครับเออนะครับเห็นบ่มีออฟฟิศน้อยนี่สินะเอาขออนุญาตขึ้นกล่องอืม นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นเป็นเป็นโง่เฮงที่ดีไหมก็โอเคนะสำหรับผมนี่คือผมชอบนะ เออคือคือผมมักเลยอะนะ เออ เดี๋ยวเด้อ อ่ะ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับนี่ถ้าเริ่มต้นนะ อืมนี่ มีระเบียงให้นั่งพร้อมเด้ นี่นะครับเนี่ยด้านหลังนี่คือเป็นเศษมันก็คืออยู่ที่ <coughs> เอ่อเท่าไหร่เนาะ สามงานกว่าๆนะครับที่เพิ่นแถมมานี่ สามารถทำเป็นคาเฟ่ได้เลยย่อมๆแบบใหญ่เตือพลไป นะ เนี่ยสวยด้านหน้าก็สีสวยนะครับพูนนะที่อยู่ไกลๆพูนนะครับอืม นะก็จะเป็นแบบนี้ <coughs> ตกลงซื้อยังคะ อืม ตกลงซื้อหรือยังคะ กะสิตกลงซื้อตัวครับ จังสิจังสิกล้าเอาภาพมาเผยแผ่แบบนี้นะครับ ก็ต้องตกลงซื้อแล้วล่ะ เนาะนะครับ ก็ต้องตกลงซื้อแล้วล่ะคุณพี่ ถ้าไม่ตกลงซื้อเขาคงจะไม่กล้าเอาภาพมาเผยแพร่ให้ดูอย่างนี้หรอกครับเนาะรวมทั้งสิ้นแล้วนะครับ จะกี่ไร่จะกี่งาน ผมขอให้บอสมาตอบเองดีกว่า ผมจะพูดให้ฟังเฉยๆว่า บรรยากาศมันดี แล้วพื้นที่ส่วนรวมมันเป็นแบบนี้ ผมสิบ่ขอเว้ารายละเอียด detail ลึกๆ เรื่องรายละเอียด detail ลึกๆอ่ะ ต้องรอที่บอสพูดนะ ผมสิบ่พยายามเว้าแบบ detail ลึกๆให้ฟัง ผมก็แค่บอกว่า เออ เนี่ย ไปตรงนี้ตรงนี้แล้ว แล้วก็พื้นที่ตรงนี้แล้ว ส่วนว่ามีจักไรบอสสื่อจักไรไรละจักบาท เบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็รอให้บอสตอบดีกว่า